ดีจ้าเหล่าแฟนคลับบลูล็อคทุกท่านนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมา spoil ของมังงะบลูล็อคในตอนที่ 302 นั่นเองนะครับ301เนี่ยเราทำแล้วนะ <laughs> แต่ยังไม่ได้ลงเลยนะครับแต่เดี๋ยวจะลงให้ติดๆกันเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เร่งๆอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งในตอนที่ 302 ที่ spoil หลุดออกมาเนี่ยคือมันจะเป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วเลยที่นางิเนี่ยหลังจากที่เขาหลุดออกจากการติดทีมชาติ U20 ของบลูล็อคแล้วเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมเพราะว่าไอ้ชุดนั้นเนี่ยเขาเอาแค่ 23 คนนะครับแต่นางิเนี่ยไม่ติดใน 23 เนาะก็ได้มีการกลับบ้านส่วนคนอื่นเนี่ยก็ไปแห่ขบวนพาเหรดให้กับเหล่าแฟนคลับเนี่ยได้ดูตัวและว่ามีใครกันบ้างก็พอตอนต่อมานี้เนี่ยคือบทเนี่ยจะเริ่มต้นมาง่ายๆเลยโดยที่นางิเนี่ยมันก็หลับอยู่ใช่ไหมแล้วก็นาฬิกาปลุกเนี่ยก็ปลุกขึ้นมานะครับใช้ชีวิตประจำวันปกติเลยซึ่งนาฬิกาปลุกนางิตื่นขึ้นมาตอนเช้าใช่ไหมเขาก็ได้มีการไปทักทายต้นกระบองเพชรของเขาที่ชื่อว่าโชกิอีกครั้งหนึ่งนะครับพอหลังจากที่มีการทักทายโชกินี้แล้วเขาก็ทำหน้าเบื่อเซ็งๆของเขาแหละแล้วเขาก็ไปโรงเรียนใช่ไหมแต่ในขณะที่ไปโรงเรียนการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ได้มีการเกิดขึ้นกับนางิตรงที่ว่าตัวนางิพอกลับมาที่โรงเรียนฮาคุโฮแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นางิไม่ใช่คนแบบจืดชืดอีกต่อไปเขากลายเป็นคนดังอย่างแท้จริงเพื่อนร่วมชั้นแต่ละคนเนี่ยมักจำเขาได้ในบลูล็อกทีวีนะครับไอฉากที่เขาโชว์เทพที่หลอก2ชั้นแล้วก็ยิงใส่ทีมอิซางินั่นแหละพวกเขาถามนางิเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขาในบลูล็อกนะครับแล้วก็ถามว่าเขาจะรับข้อเสนออาชีพต่างๆหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ยเนาะซึ่งนางิเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรกับเพื่อนพวกนี้มากจนเกินไปใช่ไหมจนมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยก็ดันมาถามเรื่องเลโอเลยทำให้ตัวของนางิเนี่ยหงุดหงิดนิดหน่อยแล้วก็เดินจากมันไปแล้วก็บอกว่าลืมมันไปซะฉันเนี่ยเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วใช่ไหมต่อมาเราจะได้เห็นว่านางิเนี่ยก็จะเข้าเรียนตามประจำวันปกติเลยเนาะอยู่คาบชั้นเรียนเขาก็จะเบื่อเบื่อเซ็งๆกินอาหารเสร็จเล่นเกมมั่งแม่งแอบมาหลับบนดาดฟ้ามั่งอะไรทำนองเนี่ยเนาะและขณะที่เขาเนี่ยจบการเรียนและในวันนี้นะครับเขาก็ได้มีการปั่นจักรยานกลับบ้านนะครับแต่ในขณะที่เขาเดินลงบันไดเนี่ยมันก็ทำให้นางิเนี่ยย้อนนึกถึงไอ้จังหวะที่เขาเนี่ย first touch กับทางด้านโทรศัพท์ของเขาในช่วงที่เจอเลโอเนาะซึ่งณตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการย้อนนึกถึงในวันที่เขากลับกับเลโอด้วยแต่วันนี้กลับคนเดียวนะครับและดันไปเจอโปสเตอร์ของทีมชาติ U20 นะครับบลูล็อกนั่นเองซึ่งโปสเตอร์ที่มีการประกาศมานี้หรือว่าโปรโมทมานี้เนี่ยรูปคนที่ขึ้นหน้าโปสเตอร์ก็จะเป็นอิซางิลินแล้วก็ชิโดที่มีการติดแสดงอยู่หลังจากที่นางิเนี่ยเห็นพวกนี้แล้วใช่ไหมวันต่อมาเราจะได้เห็นว่าตัวนางิเนี่ยเริ่มซึมกระทือมากขึ้นนะครับคือก็ปล่อยตัวมากขึ้นอ่ะเรียกได้ว่าไม่เอาอะไรเลยจนกระทั่งเขาเนี่ยมองกลับไปที่พื้นสนามหญ้าของโรงเรียนนะครับเราจะได้เห็นว่ามีเด็กกลุ่มนึงเนี่ยเล่นฟุตบอลอยู่ซึ่งนางิเองเขาก็เห็นนะและเขาเองเนี่ยก็เริ่มที่จะ ระงับอารมณ์ตัวเองเนี่ยไม่อยู่อีกต่อไปแล้วเขาเนี่ยก็เลยได้พูดกับตัวเองว่าถ้าเขาไม่สนใจเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลจริงๆเนี่ยทำไมพอเขาเห็นพวกคนที่เล่นฟุตบอลแล้วเนี่ยทำไมเขาถึงได้เจ็บถึงขนาดนี้นางิเนี่ยคิดทั้งน้ำตาคอเบ้าเลยนะครับเรียกได้ว่ามีน้ำตาออกมาในตอนนี้ด้วยเนาะว่าเขาก็ไม่เข้าใจอารมณ์ของตัวเองเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเขาชอบฟุตบอลหรือเปล่าแต่ในตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นคำตอบอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าตัวนางิเองเนี่ยชอบฟุตบอลเพราะว่านางิเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่าทำไมเขาเนี่ยไม่พยายามให้มากกว่านี้ล่ะแต่มันก็สายไปแล้วเนาะเขาเนี่ยคงกลับไปที่บลูล็อคไม่ได้อีกต่อไปแล้วนางิเนี่ยร้องไห้เสียใจพร้อมกับว่าไอ้ที่บลูล็อคนั้นเนี่ยสนุกมากเลยนะครับและตัวของเขาเนี่ยอยากจะกลับไปที่บลูล็อคนะแต่ก็มันคงเป็นไปไม่ได้เนาะซึ่งนี่ก็เป็นการหลุด spoil ในตอนนี้มานะครับโดยที่ในระหว่างที่เราพูดกันมาเนี่ยนางิก็จะคิดถึงในบรรยากาศที่ตอนเขาอยู่บลูล็อคนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่บลูล็อคเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นอายุไม่เกิน 20 นะครับก่อนที่จะมาเป็นพวกเขาเนาะก่อนหน้านี้ใช่ไหมเขาก็ย้อนนึกถึงตอนที่เขาเนี่ยได้สู้ร่วมกับตัวของอิซางินะครับคือเรื่องราวที่อยู่ในบลูล็อคต่างๆเนี่ยนางิเนี่ยก็คิดออกมาหมดเลยนะครับใบหน้าไม่ว่าจะเป็นลินจิกิรินะครับบาโลอะไรเงี้ยโผล่มาในหัวสมองของเขาแล้วก็ทำให้นางิเนี่ยร้องไห้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าสงสารนางิอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เล่นฟุตบอลโดยที่มันเป็นพรสวรรค์อย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนางิเองเนี่ยก็ไม่เคยเล่นฟุตบอลมาเลยจนกระทั่งมาเจอเลโอใช่ไหมซึ่งคนประเภทนี้ในวงการฟุตบอลเนี่ยมันก็มีไม่ได้เยอะมากนะครับคนที่เรียกได้ว่าไม่เคยแตะฟุตบอลเลยแล้วก็มา first touch ได้ดีขนาดนี้ใช่ไหมก็ต้องบอกว่าเป็นอัจฉริยะตัวจริงเลยนะครับแต่แค่ว่านางิเองเนี่ยคือขนาดในจังหวะที่เขาเล่นฟุตบอลเองเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเขาเนี่ยชอบฟุตบอลหรือเปล่าหรือว่ารักฟุตบอลไหมแต่ที่เล่นได้เนี่ยก็เพราะทำได้ถ้าจะบอกว่านางิเนี่ยเหมือนตัวละครไหนใช่ไหมในเรื่องเกี่ยวกับกีฬาเนี่ยลองให้นึกถึงมุราสกิบาระในเรื่องคุโรโกะโนบาสเกตบอลดูนะครับที่มันเป็นหนึ่งในรุ่นปาฏิหาริย์นางิคล้ายๆกันเลยตรงที่ว่าคือมีพรสวรรค์นะแต่ก็ไม่เชิงว่าชอบหรือเกลียดอะไรทำนองนี้แต่แค่ว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยทำได้ดีเท่านั้นนะครับก็เลยเล่นไปใช่ไหมมุราสกิบาระเองก็เป็นแบบนั้นนะครับคือตอนฝึกเนี่ยก็ไม่ค่อยจะจริงจังสักเท่าไหร่เนาะแต่แค่สรีระมันได้ใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่ามาอยู่ในทีมปาฏิหาริย์นางิเองเนี่ยผมคิดว่าถ้าเขาฝึกแบบว่าเหมือนตัวของอิซางิหรือว่าลินหรือว่าคนอื่นๆที่แบบว่ามีการฝึกอย่างเข้มข้นแล้วก็มีการผ่านการยากลำบากผ่านการแพ้มาในการแข่งขันก่อนที่จะมาเข้าบลูล็อคเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนกระตือรือร้นแล้วก็มีการตั้งใจเล่นบอลมากกว่านี้นะครับแต่ถามว่านางิมีโอกาสกลับไปไหมผมว่ามันก็น่าจะมีนะเพราะว่าตัวละครระดับนางิเนี่ยน่าจะไม่ได้ถูกตัดจบเพียงเท่านี้อันนี้โดยความคิดส่วนตัวนะสำหรับคนอื่นจะคิดแบบไหนเนี่ยผมไม่รู้แต่ผมว่าอยากให้ตัวเนี้ยกลับไปไม่ว่าจะกลับไปในฐานะคู่ต่อสู้หรือจะกลับไปในฐานะทีมเดียวกันก็ได้นะครับเพราะว่านางิเองเนี่ยมันอายุไม่ถึง 20 ถ้าเราอิงจากฟุตบอลอาชีพจริงๆนะครับคือต่อให้นางิเนี่ยจะอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ถ้ามีสัญชาติที่อื่นนะครับผมมันก็สามารถย้ายไปเล่นสัญชาตินั้นได้หรือว่าไปเล่นทีมนั้นได้เพราะว่าก็ ยังไม่ได้เล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถโยกย้ายการเล่นทีมชาติได้เหมือนกันนะอันนี้อิงจากเรื่องจริงหรือว่าอิงจากการเล่นฟุตบอลจริงๆเลยนะครับคือผมก็ไปหาข้อมูลมาเนาะมันก็มีนักเตะหลายคนนะครับในโลกความเป็นจริงเนาะที่เคยติดทีมชาตินี้มาแล้วในเยาวชนแต่พอผ่านเยาวชนมาแล้วเนี่ยก็ไปอยู่ทีมชาติอื่นนะครับยกตัวอย่างอย่างจามามูเซล่านั่นเองนะครับที่ก่อนหน้านี้คือเขาเคยเล่นกับทีมชาติอังกฤษใช่ไหมอยู่กับจูดเบลลิงแฮมนะครับแต่พอโตมาเนี่ยเขาก็ไปอยู่กับทีมชาติเยอรมันนั่นเองเนาะซึ่งนี่มันก็เป็นตัวอย่างที่เราเนี่ยหยิบยกมาให้ดูว่าสิ่งที่นางิจะกลับไปร่วมศึก U20 ได้เนี่ยคือนางิเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างคือหนึ่งเลยก็ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายนะครับอาจจะเป็นสัญชาติอื่นมาก่อนเนี้ยนางิก็น่าจะไปเล่นในชาตินั้นๆได้เนาะก็ต้องมารอลุ้นกันหรือจะกลับไปในฐานะโจ๊กเกอร์นะครับหรือว่าไพ่ตายของทีมชาติญี่ปุ่นเนี้ยอันนี้เดี๋ยวก็ต้องมาว่ากันเพราะว่าขนาดตัวของคุนิกามิเนี่ยเราว่าน่าจะตกรอบไปตั้งแต่นู้นตั้งแต่คัดเลือกบลูล็อคตั้งแต่ตอนนู้นแล้วใช่ไหมแต่ก็ยังกลับมาในฐานะตัวทดลองที่จะทำให้เหมือนกับตัวของโนเอลโนอาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่านางิเนี่ยจะกลับมาในรูปแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าอยากจะแย้งส่วนไหนเนี่ยก็พูดคุยกันได้นะครับคุยกันสนุกสนุกเนาะเราจะได้แลกเปลี่ยนความเห็นกันสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ